ขอบคุณพระเจ้าหลายเถื่อพวกเฮาก็ เวลาฟังเวลาแบ่งกันพวกเฮาก็ได้ยินเป็นบางครั้งบางคราวขาดขาดเขินๆเนาะ ดังนั้นแหละเฮาจึงมา อ่าปรับเปลี่ยน สิ่งใดที่ มันทำให้พวกเฮานั่นบ่ได้ยินเสียง แจ้งเฮาก็หมุนใส่กันและเฮ็ดหลายสิ่งหลายอย่าง จะได้ขจัดสิ่งเหล่านั้นออกไปพี่น้องที่ฮักชีวิตของพวกเฮาก็เหมือนกันนะ เออพวกเฮาอาจจะเคยฮักอาจจะเคยดำเนินผ่านๆมาเป็นเวลาเกือบเทียบเท่ากับอายุของพวกเฮาแล้วถ้ายังมีสิ่งใดที่มันเหตุให้ชีวิตของพวกเฮาบ่เจริญขึ้นในความเชื่อ และก็บ่ รู้จักที่จะเปลี่ยนแปลงนั่นก็ขอให้พวกเฮาขอกับพระเจ้า และ ขจัดสิ่งที่บ่เกิดผลนั่นออกจากชีวิตของพวกเฮานะเพื่อพวกเฮาจะได้รู้จักถึงน้ำพระทัยของพระเจ้าเพราะว่า ชีวิตของพวกเฮานี่บ่ว่าแต่พี่น้องบ่ว่าแต่อาจารย์ก็เหมือนกันนะ อาจจะอยู่ในภาวะ สับสนวุ่นวายในการดำเนินชีวิตนะ อาจจะมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เหตุให้เฮาน่ะ คิดว่าอ้าวอันนั้นก็ขาดอันนี้ก็ยังอันนั้นก็ บ่ทันได้สำละอันนี้ก็ยังบ่ฮู้ว่าจะได้มาอย่างใดก็ เป็นสิ่งที่เหตุให้พวกเฮานั้นต้อง ยุ่งยากลำบากสับสนวุ่นวายหลายสิ่งหลายอย่างนะ ย้อนปากย้อนท้อง ย้อนชีวิตการเป็นอยู่ของพวกเฮานั่นนะหลายสิ่งหลายอย่างก็เหตุให้เฮาสับสนวุ่นวายและก็เลยลืมสันติสุขที่พระเยซูได้มอบไว้ให้นะ ดังนั้นพระเยซูจึงฮู้จักว่ามนุษย์เฮานี่ บ่สามารถจะ ขับเคลื่อนชีวิตของตัวเองให้พ้นจากปัญหายุ่งยากเหล่านั้นไปได้ ย้อน ความเป็นห่วงวิตกกังวลหลายสิ่งหลายอย่าง ในสมัยแต่พระเยซูได้อยู่กับอัครสาวกของพระองค์ก็เหมือนกันนะ พระองค์ก็ตำหนิอัครสาวกหลายครั้งเวลาเขา เผชิญกับปัญหาเขาก็เกิดความวิตกกังวล เหมือนดังที่ พระเยซู ได้เดินเรือกับเขาแล้วพระเยซูก็ไปนอนอยู่ในก้องเรือพุ่นและลมพายุก็ได้พัดผ่านเรือของเขานั่นเกือบจะล่มนะ แต่เขาก็ขาดสติ ขาดความมั่นใจ เขาจึงไปเรียกเอาพระเยซูว่าพระองค์เจ้าข้าพระองค์ยังจะนอนอยู่อีก โดนประไดเวลานี่เรือของพวกเขากำลังจะถูกพายุ พัดไปแล้วเกือบจะจมน้ำแล้วนะ ดังนั้นพระเยซูจึงได้ ตื่นขึ้นมาห้ามพายุเหล่านั้นและพายุก็ได้ฟังพระองค์หลังจากนั้นพระเยซูก็บอกว่า ความเชื่อของเจ้าอยู่ที่ใดนะ พระเยซูอยากให้เฮาน่ะ ได้พึ่งในฤทธิ์อำนาจของพระเจ้า ปัญหาทุกปัญหาที่คืบคลานเข้ามาหาของชีวิตของพวกเฮานั้นเป็นพายุ พายุของชีวิต นะ แต่ถ้าพวกเฮานั้น บ่ฮู้จักที่จะพึ่งในฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าพวกเฮาก็มีความวิตกกังวล ตลอดพี่น้อง อ้าวงานตัวนั้นออฟแล้วจะไปหางานตัวใดต่อนะ การใส่ใจในครอบครัวก็ ทุกๆวันที่ เดียวมันก็มาหาเฮาแล้วเฮาต้องไปชำระหนี้ทุกอย่างนะถ้าเฮาบ่มีงานเนี่ยขาดงานก็ขาดเงิน ขาดทุกอย่างให้ว่าซั่นซะ บางทีครอบครัวเฮาอาจจะมีการอ่ะ ถกเถียงกัน ย้อนการขาดแคลนของพวกเฮา ในที่นี้ มีผู้หญิงคนหนึ่งนะ ที่อาจารย์ได้อ่านชีวประวัติชีวิตของเธอ เมื่อก่อน เธอก็เป็นคริสเตียนแบบ เฮาเจ้าข่อยนี่แหละ การถือศาสนาหรือการไปเชิดไปโบสถ์ก็ธรรมดานะทุกวันอาทิตย์ก็ไปธรรมดาพบปะหารือกับพี่น้องก็ธรรมดานะ แต่ว่า บางครั้งนะ ชีวิตของเธอนะ ก็บ่ได้พบกับสันติสุขนะมีแต่ปัญหา หมดอันหนึ่งก็อันหนึ่งหมดลูกก็สามีหมดสามีก็แม่นเวียกงานหมดเวียกงานก็แม่นญาติพี่น้อง คุ้มคั่นเข้ามา แต่ในเวลานั้น เธอเองก็ บ่ฮู้ว่าจะแก้ไขชีวิตของตัวนั้นได้อย่างไรนะ อย่าถอย ห่างจาก การไป นมัสการก็กลัวว่าพี่น้องนั้นจะสุบสิบนินทานะ แต่ในวันหนึ่ง เธอได้เริ่มต้น ในการที่จะเข้าเฝ้าพระเจ้า เริ่มต้นในการที่จะเข้าเฝ้าพระเจ้าขอความเมตตาจากพระเจ้าบางครั้งก็บ่ฮู้ว่าจะทำอย่างไรนะ ในเวลานั้นเธอก็ได้เปิดพระวจนะของพระเจ้า ไปถือ ยอห์นบทสิบสี่ข้อยี่สิบเจ็ด เมื่อไปถูก ยอห์นบทสิบสี่ข้อยี่สิบเจ็ด เธอจึงได้พบว่า พระเยซู ได้มอบสันติสุขนั้นไว้แล้วกับพวกเรานะ พระเยซูได้มอบสันติสุขไว้แล้วกับพวกเรา ซึ่งเป็นสันติสุขที่บ่เหมือนโลกให้ ในที่นี้ บทสิบสี่ข้อยี่สิบเจ็ด พี่น้อง อาจจะเคยอ่านมาตลอดเลยเนาะ ถ้าพี่น้อง เคยอ่านมาตลอดเลยพี่น้องก็เบิ่งไปนำอาจารย์ก็ได้นะและอาจารย์ก็จะ นำพี่น้อง โยนบทสิบสี่ข้อ โอ้อันนี้มันเป็นหนังสือโรมนะ โยนบทสิบสี่ข้อยี่สิบเจ็ดเรื่อง โยนบทสี่ข้อยี่สิบเจ็ดพี่น้องมีภาษาไทยอ่านได้ก็ดีได้เพื่อพี่น้องจะได้เข้า โยนบทสิบสี่ข้อยี่สิบเจ็ด
เรามอบสันติสุขให้แก่ท่านทั้งหลายสันติสุขของเราที่ให้แก่ท่านนั้นเราให้ท่านไม่เหมือนโลกให้ อย่าให้ใจของท่านวิตกและอย่ากลัวเลยอาเมนค่ะ
นี่แหละค่ะ เวลานั่นนะ พระเยซูได้ พูดว่าวันเวลาที่พระองค์จะได้จากอัครสาวกไปนั่นก็จวนเข้ามาแล้วนะ พระเยซูจึง บอกว่า เวลาของพระองค์จะอยู่กับอัครสาวกอีกบ่ได้นานนะ พระเยซูจึงบอกว่าเฮามอบสันติสุขไว้กับพวกท่าน และสันติสุขที่เฮาให้นั้นบ่เหมือนกับโลกให้นะ ด้วยเหตุนี้อย่าวิตกกังวล เพราะว่าในที่นั้นอัครสาวกมีหลายคน กังวลว่าอ้าถ้าพระเยซูบ่ได้อยู่กับพวกเฮาเลยนะพวกเฮาจะมี ไผเป็นที่ปรึกษาเวลาเกิดปัญหายุ่งยาก เวลา อ่าเกิดคนมาโต้เถียง เพราะว่าการหับใส่ในเวลานั้นก็ มีอิสราเอลยิวเขาบ่เขาบ่พอใจสำหรับ ลูกศิษย์ของพระเยซูมันกันอัครสาวกเวลานั้นเขาก็เกิดความท้อใจและพระเยซูนั้นทรงรู้จัก ความทุกข์ใจของเขาพระเยซูจึงบอกว่า อย่าเป็นทุกข์ใจและอย่ากังวลใจอยู่ในคืนมาอยู่ในบทสิบสี่ข้อหนึ่ง พี่น้องธนัทอ่านบอกค่ะ บทสิบสี่ข้อหนึ่ง
อย่าให้ใจท่านทั้งหลาย
ค่ะ
วิตก เลยท่านจงวางใจในพระเจ้า จงวางใจในเราด้วยอาเมน
เอเมนนี่แหละ นี่คือคำสัญญาเด้อพี่น้องในสมัยก่อนพระเยซูได้สัญญากับอัครสาวกอย่างใดในวันนี้ในเวลานี้พระเยซูกำลังสัญญากับพวกเราเหมือนกันนะ ถ้า พวกเฮานั่น เชื่อมั่น ในคำสั่งสอนหรือว่าในพระวจนะของพระองค์นั่นนะให้พวกเฮาเชื่อ คันเชื่อแล้วอย่าเชื่อแต่แต่ปากแต่เฮาต้องวางใจมอบปัญหาทุกอย่างนั้น ไว้กับพระองค์นะ เพราะว่า พระองค์ทรงรู้จักทุกอย่าง ที่จะเกิดขึ้นแต่ถ้าเฮาบ่ฮู้จักใช้ พวกเฮามีอาวุธในมือแต่พวกเฮาบ่ฮู้จัก ที่จะ ต่อสู้เมื่อเวลาปัญหาเนี่ยมาเซินมาประเซิญเหมือนกับเฮามีปืนแหละพวกเฮาบ่ฮู้จักวิธียิงนั่นแหละ นะ เวลานั้นปัญหาก็จะคืบคลานเข้ามาเหตุให้พวกเฮานั้นได้ท้อถอยด้วยเหตุนี้แหละพระเยซูจึงบอกว่า อย่าเป็นทุกข์ใจอย่ากังวลใจถึงปัญหายุ่งยากต่างๆนะเพราะว่า พระองค์ทรงเป็นห่วงใย นำพวกท่าน ในทุกกรณีบ่ว่าในภาวะ ด้านครอบครัวการทำมาหากินที่อยู่ในพื้นแผ่นดินโลกนี่ก็ตามพระเยซูรู้จักปัญหาของพวกเรา คือที่พวกเราได้มา นั่งฟังกันในเวลานี้นะพี่น้องก็